เด็กคนนี้มีทักษะพื้นฐานที่ดีมากครับ น้องต้องผ่านสามฐานครับ เพื่อยิงเป้าหมายคือสิ่งนี้ครับ
โห
ได้เวลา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 
เฮ้ยมีโอกาส
มามา
พูดตรงๆนะถ้าตอนพี่อายุสิบสองกับน้องเนี่ยใครฝีเท้าดีกว่า
ผมเก่งกว่า
โอ้โห
อยากให้เห็นผมตอนอายุเท่าเขาอ่ะผมว่าคริสตัลต้องแบบเฮ้ย
เออ
ป๋องอุทานเลย
เฮ้ยเกือบ
เฮ้ย เฮ้ยเกือบ
อย่าคิดว่ามันง่าย
พักก่อนพักก่อน
ไม่ง่าย โอเคโอเค
พักก่อนพักก่อน
โอเค
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชยณัฐ
สวัสดีครับ
จุลกะ ชื่อเล่นชื่อคริสตัลครับ อายุ สิบสอง ปีครับ มาจากกรุงเทพมหานครครับ
คริสตัลมากับใครลูกวันนี้
มากับพ่อครับ แล้วก็โค้ช
อ๋อมากับพ่อกับโค้ช ที่บ้านอยู่กันกี่คนลูก
สิบห้าคนครับ
ฮะ
ฮะ
สิบห้าคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบห้าคนช่วยแจงได้ไหมฮะสิบห้าคนมีใครบ้างอ่ะ
มี ครอบครัวผมครับ
อ่า
แล้วก็ ปู่ครับ ปู่
โอ้
แล้วก็น้าครับ แล้วก็ อาครับอา
ก็คือ
สี่ครอบครัว
สี่ครอบครัว
ครับ
หลังเดียว
โอ้โห
ครับ
เหรอ
กี่กี่ชั้นโทษทีครับ
สองชั้นครับ สองชั้น
แบ่งกันยังไงฮะแบ่ง
ข้างล่างสองห้องครับ
ครับ
ข้างล่างสองครอบครัว
ครับ
ข้างบนอีกสองครอบครัวอย่างเงี้ยเหรอลูก
ครับ ครับ
โอ้โห
โอ้โห บ้านที่เราอยู่ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
คลองเตยครับ
อยู่คลองเตย
ครับ เป็นหลังคาติดกันนะครับ
อ๋อคล้ายๆเป็นชุมชนคลองเตยถูกไหมคะลูก
ใช่ครับ ชุมชนเจ็ดสิบไร่ครับ
อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่าลูก
อ๋อ ก่อนหน้านี้บ้านผมไฟไหม้ครับ แล้วผมก็ไปหาเช่าบ้านอยู่ที่ใกล้แถวนั้นครับ ก็วันนั้นผม ไปแข่งบอลครับ แล้วก็เพื่อนก็โทรมาบอกผมว่าที่บ้านไฟไหม้ ก็ตอนแรกก็คิดว่าไม่ใช่บ้านเรา เป็นบ้านอื่น เพราะมันมีบ้านหลังหลังเยอะครับ แต่พอกลับมามันก็ ใช่ครับ มันไม่เหลืออะไรเลยครับ เหลือแต่โครงแล้วก็ของเหลือพังไปหมดแล้วครับ
วันนั้นมีมีผมมีแฟนผมแล้วก็มีลูกสาวคนเล็กครับผมแล้วก็น้าสะใภ้อยู่บ้าน แล้วก็ลุงที่เป็นออทิสติกที่เหลือจะไปทำบุญกฐินหมดครับ และพอดีเช้าวันนั้น มีหลานวิ่งออกมาบอกพี่ต้นพี่ต้นไฟไหม้เราก็ออกมาดูไม่คิดว่าจะเป็นบ้านเราอะครับผมออกมาดูคิดว่าเป็นบ้านอื่นแต่ที่ไหนได้เป็นบ้านเราเราก็ตกใจครับเราก็รีบขึ้น ไปดูชั้นสอง และทางข้างล่างผมก็บอกให้ออกมาให้หมดคือไฟลุกเยอะแล้วครับผมและ พอช่วงนั้นดีที่ออกไปทันครับผมถ้าออกมาไม่ทันไฟร่วงลงมาเป็นแผงเลยครับร่วงลงมาเพราะพื้นเป็นพื้นไม้ใช่ไหมครับก็ร่วงลงมาเลยครับ ดีที่ยังเอาชีวิตออกมาออกมากันได้ครับ เป็นไฟฟ้าลัดวงจรนะครับผมจะมาจากบ้านเราครับผม ก็ไฟไหม้จากบ้านผมแล้วก็ไป บ้านอีกสามหลังคาเรือนนะครับผมแล้วก็บ้านตรงข้ามครับผม
วันแรกผมก็ไป นอนบ้านข้างบ้านครับเขาให้มานอนก่อนวันหนึ่ง พอวันที่สองผมก็ไปหาเช่าบ้านอยู่แถวใกล้ๆบ้านครับ ที่ต้องไปอยู่บ้านเช่าก็มันลำบากครับผมก็ต้องไปใช้ของรวมกันนอนรวมกันครับ ก็ประมาณเกือบเกือบเกือบปีหนึ่งครับ รอบ้านนี้เสร็จครับก็มีคนมาทำให้ครับ สกต่ายครับ เขาก็มาทำโครงให้ครับ
ในความโชคร้ายมีความโชคดีนะครับว่ามีผู้ใหญ่ใจดีที่ดูแลอยู่ในเขตคลองเตยท่านเป็นสกครับผมท่านได้มาลงพื้นที่และท่านก็สงสารเราเราเป็นครอบครัวใหญ่ ว่าเราไม่ได้วางเพลิงเราไม่ได้อะไรจริงๆครับเขาก็ลงมาช่วยเหลือครับผม ผมก็ต้องขอบคุณสกต่ายนะครับผมที่ได้มาทำบ้านให้ผม ได้ให้ผมมีชีวิตใหม่และครอบครัวมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นครับผม
โตขึ้นผมอยากเป็นนักกีฬาที่เก่งครับ จะได้มี เงินให้พ่อแม่อยู่สบายๆครับความเป็นอยู่ที่ดีครับ
แล้ววันนี้มาโชว์อะไรครับลูก
ฟุตซอลครับ เล่นฟุตซอล
เล่นเก่งขนาดไหน สิบเต็มให้ตัวเองคะแนนกี่คะแนน
แปดครับให้แปด
นี่
แปดเต็มสิบเลยเหรอ
แต่
นี่
โอ้โห
ตำแหน่งฮะตำแหน่ง
กองกลางครับ
อ๋อ
กองกลางต้องจ่ายเก่งส่งบอลเก่ง
ครับ
อ่ามีทีมโปรดไหม
ชอบแมนยูครับ
ทำไมบอกแมนยูแล้วต้องมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะชอบแมนยูมาก
ชอบแมนยูมา
มากขนาดไหนครับ
เต็มสิบก็สิบเลยครับ
เหรอเอาแล้วทำไมคริสตัลถึงไม่ไม่ไม่ไปเล่นฟุตบอลน่ะ
เออ
เออ
ไม่รู้ครับก็อยากเป็นนักฟุตซอลครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
นักฟุตซอลครับ
โอ้เต็มที่เลย
ชัดเจน อ่า
รู้จักพี่หอยไหม
รู้จัก
พี่หอยก็เป็นคนที่เล่นฟุตซอลเก่งมากนะ
อืม
ไม่เคยยินชื่อนี้เลยเหรอ
ฮะ
แสดงเออคุณเอาผมมาฆ่าไงคุณเอาผมมาฆ่าไงเออเด็กมันก็ไม่รู้อยู่แล้วคุณก็พยายามจะให้เด็กรู้อะ
ไม่คุ้น ไม่คุ้นสักนิดเลยใช่ไหม
เออไม่คุ้นเลยเหรอ
เออ
ชอบตอนฮะเมื่อกี้เลย
เคยได้ยินอันนี้ไหมป๋องลอดท้องหมา
เคยได้ยินไหม เลี้ยงบอลลอดท้องหมาเลี้ยงบอลบนขอบปูนเตะบอลข้ามน้ำเจ้าพระยาเคยได้ยินไหม
โอ้โห
ไม่เคย
ไม่เคย ไปหาประวัติดู
ไม่เคยมีอยู่จริงเอางี้ครูขอถามหน่อยหนูเคยดูซูเปอร์เทนใช่ไหมลูก
เคยครับ
เคยเห็นสองคนนี้เขาเล่นบอลไหมลูก
เคยครับ
หนูว่าใครเก่งกว่ากัน
พี่ป๋องครับ
นี่ตา
มันแค่เรื่องเล่า
คริสตัลตาถึงอ่ะ
มันแค่เรื่องเล่าต้องเจอเดี๋ยวเดี๋ยว
จบนะ จบนะ
ไม่จบ
พอคริสตัลพูดแล้วนะจบเลยนะ
ไม่ เขาแค่ได้ยินเรื่องเล่าไอ้พวกบอลลอดเตะบอลจ้าพยะอะไรอย่างนี้มันเรื่องเล่าต้องดูฝีมือ เคยเห็นพี่เตะกับไมคอนไหมล่ะ
เคยครับ
เป็นยังไง
<laughs> พี่โดนลอดด่าง
กี่วินะ
สามวิ
สามวิ
เฮ้ยสามวิ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นหอยสามวิแล้วเขามีแต่เอสเจ็ดวิอันนี้หอยสามวิ
เออ เอาเอาวันนี้ได้ดูฝีมือของคริสตัลแน่นอนแล้วความฝันที่คริสตัลอยากได้กลับไปคืออะไรลูก
โต๊ะกินข้าวครับ
โต๊ะกินข้าวอ้าวทำไมทุกวันนี้เป็นไงลูก
ก็ไม่อยากให้ย่าปู่กับย่านั่งพื้นนะครับ
อ๋อโอ้น่ารักจังเลย
อ๋ออุ้ยดีจังลูก
ครับ
เอามางั้นวันนี้เต็มที่นะ
ครับ
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
มา
คริสตัลสวัสดีลูก
สวัสดีครับ
โอ้คริสตัลมานี่เวทีซูเปอร์เทนลุกเป็นไฟเลยเพราะเราไปจุดประเด็นเรื่องการเปรียบเทียบระหว่างนักเตะ อาร์เซนอลกับแมนยูสองคนนี้เนี่ยคนนี้รักอาร์เซนอลคนนี้เชียร์แมนยูตอนนี้ขอให้เราทำใจเป็นกลางก่อนนะอย่าเพิ่งเชียร์ใครเดี๋ยวให้เป็นกรรมการวัดผลหน่อยว่าสองคนนี้ใครกันแน่เก่งกว่ากัน
พี่ซุปฮะแต่จริงๆแล้วเมื่อกี้คริสตัลเขาก็บอกแล้วนะครับว่า
ครับ ครับ
ผมเก่งกว่าเขานะเมื่อกี้น้องพูดเองนะผมว่ามันก็ไม่ต้อง
ผมอยากให้น้องพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวผมจะมีภารกิจบางอย่างให้พี่สองคนมาวัดกัน
โอ้โห
ว่าใครเก่งกว่าใครแล้วก็คริสตัลดูด้วยตาตัวเองแล้วตัดสินอีกที
อืม ให้มันรู้กันไป
ดีไหมลูก
ครับ
ทีมงานครับอุปกรณ์ขึ้นมาครับ
เนี่ยเขาเชียร์แมนยูยังไม่เชียร์พี่หอยก็เชียร์พี่ป๋องเห็นไหม
หลบนิดหนึ่งลูกหลบนิดหนึ่ง
เขาดูออก
ท่านผู้การครับอุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ถ้าลงเดาว่าเดี๋ยวเราจะท้าโจทย์เกมนี้ยังไงครับ
ก็งัดบอลลงถัง
พี่ป๋องไม่ธรรมดาพี่หอย
ก็มันง่าย
มีเติมอะไรจากเขาไหม
ผมว่าเตะบอลทีเดียวสี่ลูกให้ถังนั้นแตก
คริสตัลยังอยากจะเชียร์แมนยูไหมลูก <laughs> โจทย์ยากนะไม่ใช่ครับ
อะไรฮะ
พี่ป๋องเนี่ยถูกครึ่งหนึ่ง
อ้าวครึ่งเดียวเหรอ
ครึ่งเดียวครับคือบอลลงถังนะใช่ ให้ดึงบอลขึ้นมาแล้วเดาะ
อ๋อดอก
เดาะให้มั่นใจก่อนแล้วจึงค่อยเตะบอลลงถัง
อ๋อ
พี่ป๋องพี่หอยเนี่ยเดี๋ยวต้องมาแข่งกันว่าใครทำเวลาได้เร็วที่สุดก็จะประกาศเลยว่าณวันนี้ใครเก่งกว่ากัน
ครับ อ่า
โอ้โห
เฮ้ย ต้องเป็นประวัติศาสตร์แล้วล่ะ
ชี้เป็นชี้ตาย
พี่ป๋องพี่หอยเชิญครับ
เชิญฮะ
โอ้โห
ไม่มีทรงไม่มีซ้อมนะพี่
ไม่ต้องซ้อมเลย
ไม่มีแต่ว่า
ลุยเลยนะ
ผมออกตัวเล็กๆออกตัวเล็กๆว่าวันนี้ผมใส่รองเท้าที่ไม่ถนัดนะ
ผมเอาเรื่องแรกก่อนเลย
แหม ออกตัว
ใครใครเล่นก่อนผมเอาแบบจริงจังเลยนะ
คุณเตะก่อน
โอเคเข้าภารกิจครับ พร้อม จับเวลาครับ ลูกต่อไปนะครับพี่
รองเท้าไม่ดีพี่
พี่อย่าเลยเส้นสิครับพี่
โอ้ยอย่าเลยเส้นเหรออ๋อตรง
ต้องไม่เลยเส้นครับ
จะ
นี้เหรอ
ไม่เลยเส้น
จะเตะไปถึงนู่นเลยเหรอ
อ๋อห้ามเลยเส้นเหรอ
เฮ้ยเกือบเกือบ
โอ้ไม่บอกโถงั้นจะที เฮ้ย เฮ้ย
ลูกลูกไม่พอแล้ว
เฮ้ยนิดเดียวพี่
อุ้ย
เฮ้ยเกือบ
นิดพี่นิด
อย่าคิดว่ามันง่าย
หยุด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 เวลาหยุดเวลา ยังไงพี่
ยังไงไม่ง่าย
พักก่อน
พักก่อนพักก่อน
ไม่ง่ายโอเคโอเค
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
โอเคไม่ง่าย
พี่เอางี้ พี่
ไม่ง่ายคุณคุณซุป
ถ้าเร็วเร็วกว่าเจ็ดสิบวิพี่ชนะ
ครับ
แต่ถ้าเกินเจ็ดสิบวิ
ผมแพ้
ผมก็ให้ยังยังตัดสินไม่ได้
อ่า เออ
ยังตัดสินไม่ได้
ได้ได้ครับ
รอสัญญาณนะครับพี่
จ้ะ
เตรียมตัว
เอายังอ่ะ เสียไม่ได้ง่าย
จับเวลาครับ เฮ้ย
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 ใกล้เคียงว่ะ
เอาแล้วเอาเอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นครูเงาะ ยังไงพี่เหลือยี่สิบเก้าวิพี่ นิดเดียวพี่
เฮ้ย
สิบสามวิพี่
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย ฉิว
สิบวิพี่ยี่สิบวิพี่
เฮ้ย
อีกประมาณสิบวิพี่
โอ้โห โออาเลย
ไปไหนไปไหน
แอคฮะ
ไปไหน
เพื่อถ่ายรูปเพื่อถ่ายรูปถ่ายรูปเอาไว้
อ๋อ อ่า
ผมถือว่าฟุตบอลกีฬามันย่อมมีชนะมีแพ้
อ่า
เราเป็นนักกีฬาต้องมีสปิริต
กางเกงมีผลไหม
มีผล
คุณยังมีหน้าเนาะ
เอางี้พี่สองคนน่ะเห็นว่าโจทย์นี้เป็นอย่างไรแล้วมันง่ายมันยากอย่างไรพี่กำหนดโจทย์ให้น้องผมหน่อย
ห้าวิ ยี่สิบลูก
ยังชอบ
แข่งท้าทายไปเลย
ยังยังยังชอบแมน
ท้าทายไปเลย
ยังชอบแมนยูไหม เนี่ยเขาทีมเดียวกับเราเนี่ยดูเขาตั้งโจทย์ให้เรา
ห้าวิยี่สิบลูก
ผมไม่ฟังพี่ละพี่พี่เป็นธรรมหน่อย
ผมว่าความเป็นธรรมนะ
อ่า อ่า
ผมว่าเอามาสักยี่สิบวิหนึ่งลูก
ยี่สิบวิหนึ่งลูกนี่คือโจทย์ที่พี่ป๋องคิดนะยี่สิบวิหนึ่งลูกและฮะ
ครับ
อ๋อ พี่เขาชูเขาชู
เขาเขายัง
ภาพช้ายัง
เขาอ่า
ติดอยู่กับอดีตของเขาอยู่
เขาอ่าอ่า
มีภาพช้าดูไหม
พี่จำวันนี้ไว้นะวันนี้บันทึกรายการวันนี้เป็นวันที่พี่เอาชนะเพื่อนได้
อ่า อ่าอ่า ไม่เอาไม่เอาขึ้นจอใหญ่ ไม่เอาภาพช้าขึ้นจอใหญ่
อ๋อภาพช้าขึ้นจอใหญ่เดี๋ยวไปดูรายการช่วง
เออ
ไปดูในรายการก็ได้
ออกอากาศออกอากาศ
ได้ครับ
ประกาศผลในวันนี้นะครับ
ครับผม
ผู้ชนะคือ พี่หอยสามวิครับ ขอบคุณครับ คริสตัลทางนี้ลูกพี่ขุนครับรบกวนหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะท้าน้องแล้วครับโจทย์ที่ผมท้าน้องเนี่ยเงื่อนไขเวลายี่สิบวิแบบที่พี่ป๋องบอกแต่ว่าเพิ่มความยากครับ ท่านผู้การครับ ภายในเวลายี่สิบวินาทีคริสตัลต้อง เดาะบอลแล้วส่งบอลลงถังทั้งสองใบนี้
โอ้
โอ้โห
ถังละหนึ่งลูกภายในเวลายี่สิบวินาที
โอ้โห
โหยากไป
สองลูกเลยเหรอฮะ
มีใจด้วยนะ
ถังละลูกถังละลูกครับ
โอ้โห
ให้เวลาแค่ยี่สิบวินาทีคริสตัลลูกรับคำท้าไหมครับ
รับครับ
สู้ไหมลูก
สู้ครับ
เตรียมตัวนะลูก พร้อม เริ่มครับ
เฮ้ยลงเลย
แรกครับ
เฮ้ยอันเดียวเลยเหรอ
อีกอันลูกมา
ไกลเนี่ยยากไกลเนี่ยยาก
อีกที่อีกที่ เฮ้ยใกล้แล้วลูก
เฮ้ย
โอ้โห
ครับ
สุดยอด
เฮ้ย ยอดสุดยอด
โอ้ยนี่ยากนะ
ต้องการครับ สิบหกวินาที
โอ้โห
จะสังเกตว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันใกล้เคียงมาก
อุ้ย
เขาแม่น
โอ้โห
มันใกล้เคียงมากนั่น
มากเขาแม่นมาก
จริง
บอกว่าเด็กคนนี้มีทักษะพื้นฐานที่ดีมากครับน้องคริสตัลครับ โจทย์ต่อไปยากที่สุดครับทีมงานครับเก็บอุปกรณ์ครับ
โอ้นี่ก็ว่ายากนะเนี่ย
ท่านผู้การครับโจทย์ต่อไปคือภารกิจที่ยากที่สุด ท่านเห็นโจทย์เมื่อสักครู่แล้วใช่ไหมครับ คูณไปอีกสิบเท่ายี่สิบเท่าเลยค
เฮ้ย
โอ้โ
รับ
มันก็ว่ายากนะ
ห
ยากกว่านั้น สิบ ยี่สิบ เท่าเลยครับแต่ก่อนจะพูดถึงภารกิจนะครับขอถามเรื่องรองเท้านิดนึงลูกนี่คือเทคนิคที่ทำให้เราเตะบอลได้ง่ายหรือคือการซ่อมแซมลูก
ซ่อมครับ
นี่คือใครทำให้ลูกครับ
เพราะคุณพ่อพ่อครับ
มันมันเกิดอะไรขึ้นลูก
ก็คือมันพังครับผมเตะจนพังนี่ครับ
โอ้โห
อ๋อคือเราเราแปะไปเพื่อให้มันยังใช้งานได้อยู่
เป็นรู ใช่ครับ
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วโอเค
อือหือ
เข้าสู่โจทย์สุดท้ายของเรานะครับโจทย์นี้เราท้าทายน้องล่วงหน้าแล้วครับทีมงานครับขอภาพครับ
อาวุธ ครับ
เราไปกันที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ ไปท้าทายน้องในยิมเนเซียมครับเนี่ยเห็นชัดเลย
โอ้โห
รองเท้า
รองเท้า
รองเท้าที่ผ่านการใช้งานอย่างหนักครับ ช่วงแรกให้อบอุ่นร่างกายก่อนครับฝึกซ้อมให้ชินกับสนามครับนี่โค้ชไหมลูก
ใช่ครับ
ท่านผู้การครับอธิบายกติกากันครับน้องต้องผ่านสามฐานครับ นี่คือฐานแรกครับเตะบอลข้ามกำแพงเข้าประตูครับ เมื่อทำสำเร็จแล้วนะครับไปต่อครับฐานที่สองครับเลี้ยงบอลซิกแซกส่งบอลเข้าประตูครับตรงเนี้ย คนเล่นบอลจะรู้ว่ามันกินเวลา
โอ้โหเหนื่อยเลย
มันกินเวลามันถ่วงเวลาแล้วต้องแม่นยำด้วยครับฐานสุดท้ายนี่โหดสุดครับ
โอ้โห
ฐานสุดท้ายนะครับพลิกบอลครับ เพื่อยิงเข้าเป้าหมายครับพอไปถึงจุดสีแดงนะครับโค้ชจะส่งบอลให้
อ่า
น้องต้องจับบอลแล้วก็พลิกบอล เตะให้โดนเป้าหมายครับเป้าหมายคือสิ่งนี้ครับ
โอ้โห
ท่านผู้การครับเมื่อเริ่มเข้าสู่ภารกิจครับจะเริ่มปล่อยไอ้ลูกกลมๆเนี่ยครับ วงล้อนี้มีเวลา สิบหกจุดสามหก วินาทีครับ นั่นหมายความว่าจากจุดเริ่มต้นน้องมีเวลาเพียง สิบหกจุดสามหก วินาทีเพื่อมาเตะบอลให้โดน
อือหือ
วงล้อเนี่ยครับให้โดนเป้าหมาย
ยากทุกฐานและยากไปโอ้โหเมื่อกี่เท่าต่อกี่เท่าเลยอ่ะ
อืมแต่ผมว่า ทางลิงลมเขาน่าจะทำได้นะ
อ๋อ
เขาน่าจะทำได้ด้วย
ถ้าถ้าอายุเท่าน้องนะถ้าอายุเท่าเท่าน้องนะก็คงทำได้
อ่า ครับอ่ะถ้าพูดตรงๆนะถ้าตอนพี่อายุสิบสองกับน้องเนี่ย ใครใครฝีเท้าดีกว่า
ผมเก่งกว่า
โอ้โห
เออ อ่ะถ้าในเรื่องในเรื่องของทักษะเบสิกใครดีกว่า
ผมก็ดีกว่า
โอ้โห
พี่ดีกว่า
ครับผม
เออไอการจับบอล
อยากให้เห็นผมตอนอายุเท่าเขาอ่ะผมว่าคริสตัลต้องแบบเฮ้ย
เออ
ป๋อง
อุทานเลย
อุทานเลย
จังหวะนั้นถ้าเกิดเทียบกันระหว่างพี่กับโรนัลโด
ผมดีกว่าโรนัลโด
อ่ะถ้าโรนัลโดเมสซี่รวมกัน
ผมไม่ดีกว่าสองคนนี้
โอเคเข้าสู่ภารกิจเลยนะครับ ให้โอกาสน้องสาม
เราเสียเวลากับเขาไปมาก
สามครั้งให้โอกาสพี่ผมถามผมถามเดียว
ให้ ให้ให้ให้โอกาสตัดเขาออกอากาศนะผมเชื่อในความพลาวของเขา
ผมผมถามนิดนึง
อะ
พี่กล้าพูดอย่างที่เขากล้าเขาพี่กล้าพูดอย่างที่เขาพูดไหม
อะไรนะ ผมมียางฮะ
ยังลบ
<laughs> ยางอายเนี่ยนะฮะผม
พี่เศร้าลูกบางเรื่องเราฟังแล้วเราก็อย่าคิดเยอะนะลูกนะเอออย่าคิดเยอะ
อย่าทำตามลูก
ฟังสนุกลูก
เออนะนะเออให้โอกาสคริสตัล สามครั้งครับแต่ว่าโจทย์เนี้ยยากต้องซ้อมก่อนทีมงานครับขอชมรอบซ้อมครับว่ามันยากขนาดไหนครับ
ครับ
นี่คือด่านแรกครับจะมีกำแพงครับต้องเตะบอลข้ามคนสองคนเนี่ยครับ และให้เข้าโกด้วยนะครับ
โอ้โห
ไม่ง่ายไม่ง่าย ไม่ง่าย
เนี่ยครับ ไม่ง่ายครับ
อุ้ย
มันยากยากยากอ่ะ
ซ้อมแต่เราซ้อมหลายหลายครั้งนะครับซ้อมหลายครั้งนะครับ
นี่ได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยโอเคลูก
ไปต่อครับฐานสองครับเนี่ยการเลี้ยงใช้ได้เลยครับ
อันนี้ก็ยาก
คล่องแคล่วแล้วเตะบอลให้เข้าไม่เข้าครับไม่เข้าเกมจบเลยครับ
ไม่เข้าโอ
มันยากตรงเลี้ยงบอล
มาเริ่มใหม่ครับ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
นี่ซ้อมฐานสามครับ พลิกเตะ ช่วงซ้อมนี่ซ้อมนานมากนะครับท่านผู้การครับซ้อมนานมากเพื่อทำความเข้าใจครับแล้วก็เข้าสู่โอกาสจริงในการแข่งขันให้โอกาสคริสตัลสามครั้งโอ้วันนั้นซ้อมไปร่วมชั่วโมง
อืม
สามฐานเนี่ยซ้อมซ้อมซ้อมไม่เข้าใจว่าหลักการเป็นยังไงแล้วก็ได้เวลาเข้าสู่ภารกิจจริงครับโอกาสสามครั้ง โอกาสครั้งที่หนึ่งครับ มาแล้วครับ
อุ้ย
วิ่งเข้าครับไปต่อครับ
เข้าเลยเหรอ
เลี้ยงบอลครับ แล้วก็
เฮ้ย
อุ้ยดีครับ
เฮ้ย
จับบอลได้แล้วพลิกบอลครับเตะ
อันนี้ยากอันนี้ยาก
โอ้ยไม่ทัน
เลย
ไม่ทัน
ครับ
แล้วมันเลยเวลา
ไม่ทัน
ไม่ทันครับ
แล้ว
ต้องเร็วกว่านี้
มันต้องเร็วกว่านี้
โอ้โหเมื่อกี้ว่าเร็วแล้วนะ
ชมภาพช้าอีกครั้งครับ
เออเมื่อกี้มันเร็วแล้วว่ะ
ต้องเร็วกว่านี้ครับ ต้องเร็วกว่าอย่างน้อยสองวินาทีครับ
เขาหยุดนานไปนิดนึง
และแต่ละแต่ละฐานนี้ต้องมีความแม่นยำด้วยนะครับ โอ้นี่แปรตรงมาก
โอ้ที่ผ่านแต่ที่ผ่านมาก็เร็วแล้วนะ
เนี่ยถือว่าเร็วมาก
แปรตรงมาก
เออ
อ๋อตรงเนี้ย
จับบอลครับแล้วก็ต้องพลิกบอล
นี่นี่นี่ไปเออนี่ตรงนี้ มันไปแล้ว
ไม่ทันครับไม่ทันครับ
นี่โหดมากนะ
โหดมาก
ผมขอโอกาสครั้งที่สองให้น้อง
ให้น้อง
ทีมงานครับโอกาสครั้งที่สองครับ ต้องเร็วขึ้นนะครับต้องเร็วขึ้น ไปแล้วครับ
โอ้ครั้งเดียว
อุ้ยยังไม่เข้าครับ
เก่ง อ๋อเบสยังไม่เข้าเหรอ
เข้าครับ
โอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
อุ้ยไอ้นู่นไปแล้วนะครูนู่นไอ้นู่นไปแล้วว่ะเร็วๆลูก
โอ้ยนั่นน่ะสิ อู้แต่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 
นั่นมันไปนู่นแล้วว่ะ
เฮ้ย
อุ้ยสุดยอดเก่ง
อุ้ยดีลูก
เอ้ย
มาก
โอ้ยหนูแล้วลูกไอ้หนู
โอ้ย
อุ้ยทันไหมลูก
แล้วลูก
ไปปึ๊บ
อุ้ย
โอ้ ยนิดเดียว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้โห
นี่เร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้น โอ้ทุกอย่างดีหมดเลยครับ
เบ
มีจังหวะสุดท้ายเนี่ยครับ
โอ้โหอื
อุ้ยมันโค้งไปนิดเดียวครับมันโค้งไป
ม
เกือบเหมือนกันนะเกือบเหมือน
นิดเดียวครับ
ฉิวเฉียดฉิวเฉียด
กันนะ
โอ้จะเก่งมากลูก
โอ้โห
มันเหลือโอกาสอีกครั้งเดียว สู้ไหมลูก
สู้ครับ
สู้เพื่อใครลูก
เพื่อครอบครัวครับ
โอ้โหน่ารักมาก
เยี่ยมมาก
โอกาสครั้งที่สามครับ ไปแล้วครับ อุ้ยสวยครับ
อืมอันนี้เร็วมาก เนี่ยอย่างนั้นตอนนี้เร็วเร็วลูกเร็วลูกเออ
โอ้นี่เลี้ยงเร็วขึ้นนะครับเลี้ยงเร็วขึ้นครับ
ยิงเลย
แม่นครับ
เออนี่เวลาละได้เวลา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 ได้
เฮ้ยมีโอกาส
มามา
เวลา
โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
โอ้โห
นี่วางเท้าดีมากวางเท้าดีมาก
เก่งมากคริสตัลลูกลูกที่สวยมาก
โอ้ลูกนี้สวยมากนะครับ แต่เขาแปรบอลนิ่งมากนะครับ
นิ่งมาก โอ้ผมชอบลูกนี้ลูกสามนี่ด่านสามนี่สวย จังหวะก็พลิกตัว
นี่คือจับด้วยเท้าขวาครับ
นี่อู้
โอ้โห
จับขวาปุ๊บซ้ายพลิกมาอีกที
พลิกปุ๊บ
เงยหน้าแล้วเอาเลย
แล้วแม่นมากอ่ะ โอ้วางเท้าดี
ยอดอันเนี้ย โอ้โห
โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆครับ ท่านผู้การครับวันนี้เราได้ทราบเรื่องราวชีวิตของน้องคริสตัล ได้เห็นอุปกรณ์ที่น้องใช้กับทักษะความสามารถที่น้องมีทั้งสามท่านรู้สึกไงกับเด็กคนนี้ครับ
บอกได้เลยว่าเด็กคนนี้พื้นฐานดีต่อให้พื้นรองเท้าของเขา ไม่ค่อยดี แต่ด้วยมันกระบี่อยู่ที่ใจอย่างที่บอกอยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นการควบคุมบอลในการทำโจทย์แรกหรือการเลี้ยงบอลแล้วการวางเท้าในการยิงฟุตบอลโอ้โหอันนี้ถือว่าสุดยอดมากๆพี่เชื่อว่าน้องจะเป็นนักฟุตซอลทีมชาติไทยอย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ
ครับ
ท่านผู้การครับทีมงานถามคริสตัลว่าความฝันที่มาซูเปอร์เทนอยากได้อะไรเรานึกว่านี่คือคำตอบ
อืม
แต่เขาตอบเราว่าสิ่งนี้ไม่จำเป็นเพราะอะไรลูก
เพราะมันยังใช้ได้อยู่ครับ
โด
ยังใช้ได้อยู่
มันยังใช้ได้อยู่เขาก็ยังใช้ต่อไปความฝันที่อยากได้คืออยากให้ปู่กับย่านั่งรับประทานข้าวด้วยความสะดวกสบายครับอยากได้โต๊ะกินข้าวให้ปู่กับย่าครับทั้งสามท่านครับ
สุดยอด
เราสามคนเห็นตรงกันว่าเราต้องให้เขาผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ครับ
คริสตัลลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตเรื่องราวความเป็นเด็กดีเด็กรักในกีฬาฟุตซอลความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมและความฝันของคริสตัลให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านฝากส่งกำลังใจคริสตัลนะลูกนะท่านทราบแล้วว่าคริสตัลอยากได้อะไรนะครับทางผู้ใหญ่ King Power มอบงบประมาณคริสตัลไปปรึกษากับที่บ้านว่าอยากได้อุปกรณ์โต๊ะกินข้าวอย่างไรนะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดแล้วก็ใช้เป็นการซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้เข้าบ้านเพิ่มเติมนะครับรวมมูลค่า สองหมื่น บาทจาก King Power ครับ
ครับ
และทางผู้ใหญ่ King Power มีของแถมให้ลูกด้วยครับหันไปมองด้านนั้นลูกเดินหน้าสี่เก้าลูก พี่ๆทีมงานครับขอความฝันแถมให้คริสตัลจาก King Power ครับ
อืมเดี๋ยว ดีเลยครู
คริสตัลครับหันมามองได้แล้วลูก
ว้าว
เย้
ครับ
นี่ความฝันแถมครับคริสตัลครับ มันใช่ไหมที่เราใช้อยู่ ประมาณนี้ไหมลูก
ใช่ครับ
รองเท้าฟุตซอลครับแล้วก็มีลูกฟุตบอลจากโครงการ King Power Thai Power ที่ทาง King Power ก็ทำแจกเด็กทั่วประเทศหนึ่งล้านลูกนะครับตรงนี้มอบพิเศษเป็นความฝันแถมให้กับลูกจาก King Power ครับ
ครับ
คริสตัลครับวันนี้เราทำความฝันได้สำเร็จจากความสามารถของเรา เรารู้สึกไงกับตัวเองลูก
รู้สึกดีใจครับ ที่ทำได้ในวันนี้ครับ
อยากบอกสิ่งที่เรารู้สึกตรงนี้กับใครที่สุดคริสตัลอยากพูดกับใครลูก
อยากบอก ครอบครัวครับพ่อแม่
ได้ลูกคริสตัลลูกถ้าคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของเราอยู่ที่กล้องตัวนี้นะลูกอยากจะพูดอะไรกับท่านเชิญเลยครับ
ขอบคุณที่แม่ผมเกิดมาก็ ขอบคุณครับ โตไปผมจะเลี้ยงครอบครัวครับ
เป็นคำพูดที่หนักแน่นมากนะครับแล้วรู้ว่านี่คือความตั้งใจจริงของเด็กคนนี้นะครับคริสตัลลูกสิ่งที่เราเห็นวันนี้เราเห็นเด็กคนหนึ่งซึ่งเป็นอนาคตของประเทศทั้งอนาคตในด้านวงการกีฬาฟุตซอลแล้วก็อนาคตที่จะเติบโตขึ้นเป็นบุคลากรที่สำคัญของประเทศนะครับวันนี้ดีใจมากที่ซูเปอร์เทนได้ต้อนรับคริสตัลนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เรามีความสุขกับกีฬาฟุตซอลที่เรารักนะลูกนะขอบคุณมากๆที่มาซูเปอร์เทนนะครับน้องคริสตัลครับ
ครับ
เก่งมากลูก
โชคดี
อารมณ์ดีซะด้วย
ชอบเวลาเขายิ้มอ่ะ
เออมัน เขายิ้มเก่งจังเลยอ่ะ
ชอบเวลาเขายิ้มอ่ะ
ยิ้ม
อ่า
ชอบเวลายิ้ม
เขาดูสดใสมากเลยอ่ะ
ในซูเปอร์เทนเราจะเจอเด็ก บางคนที่เผลอๆแล้วจะเศร้าแต่เนี่ยครับ
เออ ใช่
ยิ้มบ่อยมาก
ใช่ใช่
ดูเป็นเด็กสุขภาพจิตดีอ่ะ
แสดงว่าที่บ้านเขาเนี่ยเติมเต็มให้เขา
เนาะ
ใช
จนเขามีมี่เกินท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
ซูเปอร์จิ๋ว Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับซูเปอร์จิ๋ว Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ